กรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ ท้องร่วง ท้องเสีย รักษาได้ด้วยกล้วยดิบ กล้วยดิบมีปริมาณของสารแทนนินสูงกว่ากล้วยสุก มีคุณสมบัติสามารถตกตะกอนโปรตีน และมีสรรพคุณช่วยในการสมานแผล รักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ ที่มีสาเหตุมาจากอาการกรดไหลย้อนได้ ตำรับยาแก้โรคกระเพาะ ให้นำกล้วยดิบมาฝานเป็นแว่นบางๆ อบให้แห้งที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส หรือตากแดดอ่อนๆ จนกว่าจะแห้ง จากนั้นนำมาบดเป็นผง รับประทานครั้งละ 1 ช้อนชา วันละ 3 เวลาก่อนอาหาร แก้อาการท้องร่วง โดยใช้กล้วยน้ำว้าดิบหั่นและตากแห้ง และบดให้เป็นผงแป้ง ใช้ในปริมาณ 10 กรัมต่อครั้งชงดื่ม จะช่วยแก้อาการท้องร่วงได้ดี บรรเทาอาการท้องเสียแบบไม่รุนแรง โดยใช้กล้วยน้ำว้าห่ามสด ครั้งละครึ่งผลถึง 1 ผล หรือรับประทานผงกล้วยครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะ วันละ 4 ครั้งก่อนอาหารและก่อนนอน ใช้ผงกล้วยดิบขนาด 40 กรัมต่อวัน เป็นยารักษาเบาหวานที่ได้ผลดีและปลอดภัย โดยจะออกฤทธิ์กระตุ้นการสร้างอินซูลิน และกระตุ้นการใช้น้ำตาลกลูโคสในร่างกายด้วย นอกจากนี้ยังมีการศึกษาพบว่าการรับประทานผงกล้วยดิบในปริมาณ 250 กรัมต่อวัน สามารถช่วยป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี ถ้าเพิ่มเป็น 350 กรัมต่อวัน ก็จะช่วยรักษาแผลในกระเพาะที่เกิดจากการได้รับยาแอสไพรินได้อีกด้วย กล้วยดิบมีเส้นใยอาหารจำพวกเฮมิเซลลูโลสและนิวตรอนดีเทอร์เจน ซึ่งเป็นเส้นใยที่ร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้ มีคุณสมบัติช่วยดูดซึมไขมันและคอเลสเตอรอลไว้แล้วขับออกมา ทำให้ร่างกายดูดซึมคอเลสเตอรอลน้อยลง ส่งผลให้ปริมาณไขมันในเลือดและเนื้อเยื่อลดลงด้วย โดยพบว่ากล้วยจะไปกระตุ้นให้เซลล์ในเยื่อบุกระเพาะหลั่งสารเมือกออกมาเคลือบกระเพาะ เพิ่มความหนาและความแข็งแรงของเยื่อบุกระเพาะ ลดความเป็นกรดในกระเพาะ กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวชนิดมาโครฟาจ ซึ่งช่วยเร่งการสมานแผลในกระเพาะอาหารให้หายเร็วขึ้น มีการศึกษาฤทธิ์ของกล้วยในการรักษาตับของหนูที่ได้รับยาพาราเซตามอล ซึ่งทำให้เกิดความเป็นพิษต่อตับ และเมื่อป้อนอาหารที่มีส่วนผสมของผงกล้วยเพียง 10% ให้หนู พบว่าผงกล้วยช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ของเซลล์ตับที่ถูกทำลายจากยาพาราเซตามอลได้